ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรเส้นทางแห่งความมั่งคั่งเริ่มจากการกินลูกชิ้นเนื้อวัว เริ่มตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1960 และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ทฤษฎีทางจิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องการอดทนต่อสิ่งล่อใจเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต หรือในภาษาอังกฤษคือ Delay Gratification ซึ่งนำเสนอโดยศาสตราจารย์วอลเตอร์ มิตเชล และผ่านการทดลองที่มีชื่อเสียงติดอันดับสูงสุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการทดลองทางด้านจิตวิทยาที่เรียกว่า The Marshmallow Test เป็นทฤษฎีที่นักลงทุน โดยเฉพาะที่เป็น VI ควรที่จะรู้ไว้ เพราะทฤษฎีนี้อาจจะมีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จและความมั่งคั่งเท่าๆกับทฤษฎีการลงทุนและการเลือกหุ้นโดยตรง การทดลองทำโดยใช้แมชเมลโลมาล่อเด็กอายุประมาณ 4 ขวบ ซึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลของมหาวิทยาลัยสตอน โดยเสนอว่าถ้ากินเลย จะได้กินเพียง1ชิ้น แต่ถ้ารอสักครู่เช่นประมาณ 15 นาทีก็จะได้กิน 2 ชิ้นนี่เป็นการทดลองเพื่อดูความอดทนในจิตใจของเด็ก ซึ่งทุกคนนั้นอยากกินแมชเมลโลเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว ผลก็คือเด็กส่วนใหญ่นั้นทนไม่ไหวบางคนเพียง 2-3 นาทีก็กินแล้ว มีบางคนก็รอได้ถึง 5 หรือ 10 นาที และหลายคนก็รอจนถึงเวลา 15 นาทีที่ผู้ทำการทดลองกำหนดและได้กินขนม 2 ชิ้น ผลตอบแทนของการรอถ้าคิดว่าเป็นการลงทุนก็คือขนมที่เพิ่มขึ้นอีก 1 ชิ้น หรือ 100% ในเวลาเพียง 15 นาที ข้อมูลการทดลองนั้นถูกเก็บไว้เป็นเวลาอาจจะ 10 ปี 20 ปีและต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะนำมาศึกษาว่าเด็กที่สามารถรอสิ่งล่อใจหรือสิ่งเย้ายวนได้นานกับเด็กที่รอไม่ไหวหรือรอได้ไม่นาน เมื่อโตขึ้นจะมีความแตกต่างของความสำเร็จในชีวิตไหมและมากน้อยแค่ไหน ผลก็คือเด็กที่รอได้นานที่สุดและได้กินขนม2ชิ้นประสบความสำเร็จสูงกว่าเด็กที่รอไม่ไหวยิ่งรีบกินเร็วก็จะประสบความสำเร็จน้อยกว่าและมีความสุขน้อยกว่าการวัดความสำเร็จก็เช่นคะแนนสอบ SAT ซึ่งเด็กทุกคนต้องใช้สมัครเรียนต่อในมหาวิทยาลัยระดับการเรียนถึงปริญญาตรีหรือไม่เงินเดือนหรือรายได้เป็นอย่างไร ส่วนความสุขก็อาจจะเป็นการถามเจ้าตัวหรือพ่อแม่เป็นต้น นอกจากนั้นบางการศึกษาก็ดูว่าน้ำหนักตัวคือดัชนีมวลกายเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้ว คนที่ได้คะแนนการรอสูงมักมีรูปร่างหรือสุขภาพหรือดัชนีมวลกายดีกว่าคือไม่อ้วนหรืออ้วนน้อยกว่าเป็นต้น ข้อสรุปของการศึกษาก็คือความสามารถในการอดทนต่อสิ่งยั่วเย้าในปัจจุบันเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในอนาคตนั้นเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งของความสำเร็จ ในชีวิตฟังดูแล้วก็เหมือนกับการลงทุนที่เราอดทนเลื่อนการบริโภคซึ่งเป็นสิ่งที่ล่อใจหรือเย้ายวนมนุษย์ทุกคน เพื่อหวังที่จะได้สิ่งที่ดีกว่าหรือการบริโภคที่มากกว่าในอนาคตนั่นก็คือได้ผลตอบแทน จากการลงทุนมีเงินมากขึ้นและสามารถบริโภคได้มากกว่าในอนาคต และถ้ามองตามนี้คนที่มีความสามารถในการเลื่อนการใช้จ่ายเงินได้มากกว่าก็น่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการลงทุนมากกว่าคนที่ชอบบริโภคเป็นชีวิตจิตใจพูดง่ายๆคนที่เป็นนักออมนั้นมีคุณสมบัติที่จะรวยหรือมีความมั่งคั่งมากกว่าคนที่ไม่ออมและใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เช่นเดียวกันคนที่ลงทุนได้ยาวนานกว่าและไม่ค่อยยอมขายทำกำไรเพื่อนำมาบริโภคก็ย่อมที่จะมีความมั่งคั่งสูงกว่าคนที่เน้นการลงทุนระยะสั้น ที่พอเห็นราคาหุ้นขึ้นก็มักจะรีบขายทำกำไรอย่างรวดเร็ว และก็พลาดได้ผลตอบแทนที่สูงกว่ามาก ในอนาคตที่ไกลออกไป อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะไม่มีใครทำการศึกษาแบบแมทแมลโลที่เน้นมาทางด้านการลงทุนประเภทว่าใครพอร์ตใหญ่กว่ากันระหว่างเด็กที่ทำคะแนนความอดทนต่ำกับคนที่ได้คะแนนสูง เหนือสิ่งอื่นใดก็คือพอร์ตใหญ่ หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยอย่างน้อย 3 เรื่องคือเงินต้น ระยะเวลาที่ลงทุน และผลตอบแทนต่อปีแบบทบต้น ซึ่งคงจะยากที่จะหาข้อมูลแบบนั้นได้ในกลุ่มคนที่ทำการทดสอบ แต่ข้อมูลเชิงคุณภาพจากที่เราก็พอจะทราบก็คือเซียนหุ้น VI พันธุ์แท้ระดับโลกหลายคน เช่นวอร์เรน บัฟเฟตนั้นเป็นคนที่ใช้เงินน้อยมากประเภทกินแฮมเบอร์เกอร์เกือบทุกวันกับโค้กขับรถเก่า และอยู่บ้านแบบคนชั้นกลาง ตั้งแต่เด็กก็ไม่เคยใช้จ่ายอะไรเป็นเรื่องเป็นราว แต่เน้นหาเงินมาลงทุนเช่นเดียวกับคนอย่างป้าแอนไชเบอร์นักลงทุน VI พันธุ์แท้แบบบ้านๆที่ประสบความสำเร็จสูงมาก มีพอร์ตเป็นพันล้านก่อนตายทั้งๆที่มีรายได้จากการทำงานน้อยมาก แต่เป็นคนประหยัดสุดๆ ซึ่งทำให้สามารถออมเงินและนำมาลงทุนจนรวยได้ ทั้งหมดนั้นก็ทำให้ผมระลึกถึงชีวิตตนเอง ตั้งแต่เด็กที่เริ่มจำความได้ เนื่องจากครอบครัวยากจน ผมก็แทบจะไม่เคยได้ใช้จ่ายหรือบริโภคอะไร ที่ไม่จำเป็นจริงๆ เลยเสื้อผ้าก็น่าจะมีเพียง2ชุดและใส่ตลอดทั้งปี ซึ่งก็จะมีช่วงที่ผ้าขาด และมีการประชุนของเล่นไม่เคยซื้อเลยแต่ก็ไม่ได้ขาดเพราะทำของเล่นเองมาตลอดจากวัสดุธรรมชาติและที่ถูกทิ้งเป็นขยะไปแล้ว ว่าที่จริงผมน่าจะไม่มีเงินติดกระเป๋าหรือของเงินพ่อแม่เลย จนถึงวันที่เข้าเรียนในโรงเรียนที่ต้องมีเงินซื้ออาหารกลางวัน ซึ่งสำหรับผมแล้วก็คือสิ่งที่หรูหราเพราะมันเลือกได้ อาหารอร่อยมากที่สุดที่ยังจำได้ก็คือเส้นหมี่แห้งลูกชิ้นเนื้อวัวที่ต้องเป็นลูกชิ้นเอ็นเหนียวที่เคี้ยวร่อย และโดยปกติเด็กก็จะล้อมวงกันกินประเด็นสำคัญก็คือเด็กอายุ 7-8 ขวบนั้นบางครั้งก็ด้วยความคะนองก็จะแย่งลูกชิ้นจากชามเพื่อนที่นั่งกินด้วยกัน ส่วนตัวผมเองยังจำได้ว่าเด็กแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางคนพอเริ่มกินก็กินลูกชิ้นที่โอชะที่สุดก่อนเลยบางคนก็กินระหว่างกลางหลายคนรวมถึงผมก็มักจะกินทีหลังและตอนสุดท้ายเมื่อเส้นหมดแล้วนั่นสำหรับผมก็คือ Marshmallow Test แบบธรรมชาติ ผมทำแบบนั้นเพราะผมคิดว่าของดีของอร่อยต้องเก็บไว้กินทีหลังเพราะมันให้อารมณ์สุดยอดกว่าผมเลื่อนการกินลูกชิ้นออกไปเพื่อที่ว่าผมจะได้กินของดีที่อร่อยกว่าแม้ว่ามันจะเป็นลูกเดียวกันแต่มันเป็นความรู้สึกที่ผมคิดว่ามันเป็นผลตอบแทน ทั้งๆที่ผมต้องเสี่ยงว่าจะถูกเพื่อนแย่งกินบางคนถึงขนาดที่ต้องเอามาลูกชิ้นก่อนเพื่อให้เปื้อนน้ำลายเพื่อที่จะทำให้เพื่อนไม่สนใจที่จะแย่งไปกิน แน่นอนว่าผมไม่รู้และจำไม่ได้ว่าเพื่อนคนไหนที่ชอบกินลูกชิ้นหลังสุดและก็ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ชอบกินลูกชิ้นก่อนหรือไม่ แต่ส่วนตัวผมเองนั้นตลอดชีวิตที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วก็ชอบที่จะเลื่อนเวลาที่จะมีความสุขจากการบริโภคออกไปเพื่อหวังที่จะได้บริโภคสิ่งที่ดีกว่าหรือมากกว่าเสมอโดยเฉพาะในช่วงที่ยังมีความมั่งคั่งน้อย การประหยัดและใช้เฉพาะในสิ่งที่จำเป็นนั้นติดอยู่ในใจเสมอ และมาก่อนที่จะรู้เรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นมาก พูดง่ายๆเป็นนักอดออมมากว่าครึ่งชีวิตจนถึงอายุ 44 ปีก่อนที่จะเริ่มลงทุนเป็นเรื่องเป็นราว เริ่มตั้งแต่หาเงินเลี้ยงตัวเองได้เมื่อจบปริญญาตรีผมก็ไปทำงานโรงงานต่างจังหวัด ที่เป็นชนบทที่มีที่พักในโรงงาน พร้อมอาหารสามมื้อสิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันก็คือพวกสบู่ยาสีฟันเป็นต้น ค่าใช้จ่ายหลักก็จะเป็นการเดินทางเข้ากรุงเทพสัปดาห์ละหนด้วยรถประจำทาง ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมาก นอกจากพบปะเพื่อนและอาจจะดูหนังบ้างเป็นบางครั้งผมแทบไม่ได้ซื้อของอะไรรวมถึงเสื้อผ้าที่มักจะใส่ชุดพนักงานของบริษัท เงินรายได้จากการทำงานในช่วง 6-7 ปีแรกนั้น รายจ่ายที่สูงที่สุดก็คือการส่งให้พ่อแม่ทางบ้านที่เหลือแทบทั้งหมด เป็นเงินที่ผมเก็บออมไว้เพื่ออนาคตโดยที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร เหตุผลก็อาจจะเป็นว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไร เพราะมันยังไม่มากพอ สุดท้ายผมก็ใช้มันลงทุนในการศึกษาจนจบปริญญาโท และเตรียมไปเรียนต่อปริญญาเอกในต่างประเทศ และก็อีกเช่นกันชีวิตที่อเมริกาของผมนั้น ก็เป็นชีวิตที่ประหยัดอดออมส่วนใหญ่ นอกจากค่าเล่าเรียนที่เสียเพียงครึ่งเดียวของอัตราปกติแล้ว ก็คือเรื่องของที่อยู่และอาหาร ซึ่งก็ไม่แพงเลยถ้าเราทำกินเอง เพราะในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาสิ่งที่แพงจริงๆ ก็คือค่าแรงค่าวัตถุดิบอย่างเนื้อสัตว์นั้นถูกพอๆกับเมืองไทย ในส่วนของเครื่องใช้เช่นเสื้อผ้านั้น ผมแทบจะไม่เคยซื้อแม้แต่รถยนต์ ที่เป็นสิ่งที่จำเป็นผมก็ได้มาฟรีจากเพื่อนคนไทย ที่กลับบ้านแอร์ที่ใช้ก็ซื้อของเก่าราคาไม่กี่ร้อยบาท การตัดผมที่ใช้แรงงาน ซึ่งแพงผมก็ตัดเองด้วยใบมีดการกินอาหารภัตตาคาร รวมถึงร้านพิซซ่าหรือไอศครีมนั้น นานๆผมถึงจะไปกินสักครั้งหนึ่ง และนั่นก็คือความสุขที่เพิ่มสูงขึ้นมาก หลังจากการรอหรือเลื่อนความอยากบริโภคออกไป กลับสู่ประเทศไทยหลังเรียนจบปริญญาเอก ผมก็ยังไม่เคยใช้อะไรที่ต้องจ่ายเงินจำนวนมาก กินข้าวที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ ใช้รถเก่ามือสอง ไม่เคยมีบ้านเป็นของตนเองจนอายุกว่า 50 ปี และมีเงินจำนวนมากแล้ว จากการลงทุนจนถึงอายุ 60 ปีที่ลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และเริ่มมีครอบครัวของตัวเองรวมถึงมีหลานแล้ว ที่ผมเพิ่งจะรู้สึกเปลี่ยนไป ที่เริ่มรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเลื่อนการบริโภคออกไปอีกต่อไปแล้ว อยากจะทำอะไรก็ทำ แต่ส่วนมากแล้วก็ทำตามลูกตามครอบครัวที่ขยายใหญ่ขึ้น แทบไม่ได้คิดว่าตนเองอยากทำอะไรหรือบริโภคอะไรเมื่อมีเงินและเลือกได้ และสุดท้ายก็สรุปกับตนเองว่าที่อดออมและเลือกทุกอย่างที่ทำได้เพื่อที่จะได้สิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้านั้นสุดท้ายวันข้างหน้านั้นก็ไม่มีจริง หรือถึงจะมีจริง เราก็ไม่ได้อยากใช้มัน และเมื่อหวนย้อนคิดกลับไปก็ตระหนักว่าสิ่งที่ทำในตอนนั้น คือการอดออม และเลื่อนเวลาแห่งความสุขออกไปก็คือความสุขในตัวของมันเอง และนั่นก็คงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมวอร์เรน บัฟเฟตต์เองถึงยังขับรถเก่าไปซื้อแฮมเบอร์เกอร์เองทุกวันเป็นอาหารเช้าในวัยกว่า 90 ปีแล้ว สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุนกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุนครับ